หอรัษฎากรพิพัฒน์ อีกแนวรุกของกลุ่มสยามหนุ่ม ผมชอบประวัติศาสตร์ ถ้าคุณชอบประวัติศาสตร์ เราเป็นเพื่อนกัน การตั้งหอรัษฎากรพิพัฒน์ เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญยิ่งในการลดบทบาทของเจ้านายและขุนนาง ในช่วงต้นของรัชสมัยพระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพราะก่อนหน้านั้นการจัดเก็บภาษีอากรกระจัดกระจายอยู่กับเจ้านายและขุนนาง ไม่มีระบบระเบียบที่รัดกุมทำให้เงินเข้าคลังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ทว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการตั้งหอรัษฎากรพิพัฒน์นั้น ไม่ใช่เพียงเจ้านายและขุนนางในส่วนกลางเท่านั้น หากหัวเมืองโดยเฉพาะช่วงเปลี่ยนผ่านของหัวเมืองทางเหนือ ก็ได้รับผลกระทบและนำมาซึ่งเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่ปรากฏในหน้าประวัติศาสตร์ ซึ่งเราคงจะนำมาพูดคุยกันในโอกาสต่อๆไป สำหรับวันนี้เราคงโฟกัสในเรื่องการจัดตั้งและดำเนินการของหอรัษฎากรพิพัฒน์กันก่อนครับ เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองราชสมบัติมีพระชันษาได้สิบหกพรรษาเท่านั้น จึงมีสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาคเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ระหว่างพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยสิบหก ครั้นเมื่อทรงบรรลุนิติภาวะแล้วได้ทรงรับมอบอำนาจการปกครองแผ่นดิน และทรงเริ่มพระราชกรณียกิจในการปรับปรุงแก้ไขการบริหารราชการแผ่นดินให้ทันสมัยทันที ได้มีการเปลี่ยนแปลงการบริหารงานการคลัง ซึ่งนำไปสู่การสถาปนากระทรวงการคลังขึ้นในรัชกาลนี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชดำริว่า การบริหารการคลังของประเทศประสบปัญหาเกี่ยวกับการจัดเก็บภาษีอากร และการจัดระบบการคลังหลายประการ ประการแรก การจัดเก็บภาษีอากรไม่มีการจัดระบบให้ถูกต้อง การเงินของประเทศได้ถูกแบ่งไปอยู่ที่เจ้านายและขุนนางผู้มีอำนาจ โดยอำนาจการจัดเก็บภาษีอากรกระจายไปอยู่ตามกรมต่างๆ เช่น กรมพระคลังมหาสมบัติ กรมพระกลาโหม กรมมหาดไทย กรมนา และหน่วยพระคลังสินค้าเป็นต้น แล้วแต่เจ้ากรมผู้บังคับบัญชากรมนั้นๆ จะจัดเก็บตามประสงค์ ไม่เป็นระเบียบแบบแผนอันเดียวกันที่จะพึงปฏิบัติเยี่ยงอารยประเทศ นอกจากนี้ภาษีอากรที่กรมต่างๆจัดเก็บได้ ซึ่งจะต้องมอบเงินส่วนหนึ่งให้กรมพระคลังมหาสมบัติ ก็ปรากฏว่าให้บ้างไม่ให้บ้าง กรมพระคลังมหาสมบัติเป็นเพียงแต่เจ้าพนักงานรับเงินหลวง ไม่มีอำนาจบังคับหรือเรียกร้องให้กรมต่างๆปฏิบัติตามแต่อย่างใด เพราะไม่มีระเบียบบัญญัติกฎหมายวางไว้ให้ทำเช่นนั้นได้